สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีทำพวงกุญแจมินเนี่ยนนะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็ ใช้เวลา วันหนึ่งก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมี สีเหลือง สีฟ้า สีดำ สีขาวเป็นตาข้างในนะคะ แล้วก็ ตารอบนอกนี่จะเป็นสีเทาอ่อนหรือว่าสีทองอ่อน ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีลูกตาสำเร็จรูป แล้วก็สีดำก็จะมีเข็มถักเบอร์ 4.5 นะคะ ไหมจะเป็นไหมมีเดียม แล้วก็ ตาสำเร็จรูปแล้วก็เข็มสำหรับไว้เย็บ ติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาทำ เวลาเราใช้นี่มันจะสะดวกมากเลย คือเราจะห้อยกับ กระเป๋าก็ได้ แล้วก็ หรือจะถือต่างหากก็ได้ น่ารักดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะโชว์วิธีการทำให้ดูนะคะ